สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์ดีๆที่หยิบยกเอามาเล่าให้ฟังนะครับวันนี้ก็หยิบเอาคอลัมน์ที่ ชื่อว่าคันปากอยากเล่าซึ่งเขียนโดยฌอเฌอนะครับเป็นนามปากกา เขียนลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ครับฉบับประจำวันศุกร์ที่สิบเอ็ดเดือน พฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ให้หัวข้อไว้อย่างนี้ครับว่าเสื้อสีเดียวกับนายก เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ต้องเรียกว่าเป็นการเก็บตกครับเก็บตกควันหลงบรรยากาศของงานลอยกระทงที่คลองผดุงกรุงเกษมอยู่ข้างๆทำเนียบรัฐบาลนะครับ งานนี้เนี่ยบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ไปเป็นประธานในการเปิดงานบรรยากาศโดยทั่วไปก็คึกคักนะครับหลังจากที่ไม่ได้จัดงานกันมานับตั้งแต่โควิด สิบเก้า อาละวาดกันนะครับ มีเหล่าเสนาบดีเดินทางมาไม่น้อยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีหมอหนูอย่างอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเสี่ยโอศักดิ์สยามชิดชอบนี่ก็ว่าการคมนาคมเสี่ยไก่จุติไกรฤกษ์ว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสี่ยเฮงสุชาติชมกลิ่นว่าการกระทรวงแรงงานแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือแม่งานอย่างเสี่ยติ๊กอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ นอกจากนี้ครับเดอะทริป ชัชชาติสิทธิพันธ์ในฐานะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็เดินทางไปร่วมด้วยนะครับ ไปลอยกระทงที่ทำเนียบรัฐบาลปีนี้เป็นปีแรกอีกต่างหากงานนี้ก็เล่นเอาเหล่านักการเมืองคนดังเนี่ยจับกลุ่มเมาส์มอยกันเป็นแถวเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมผู้ว่ากทมถึงไปด้วย งานนี้ก็เล่นเอาเหล่านักการเมืองคนดังเนี่ยจับกลุ่มเมาส์มอยกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ แต่ที่ต้องถือว่าเป็นทีเด็ดเนี่ยก็น่าจะเป็นบทสนทนาของคู่วิษณุกับชัชชาตินะครับที่ก็แซวกันแบบคุ้นเคยแล้วก็สนุกสนานกันเลยทีเดียว คืออย่างนี้ครับ ทันทีที่ชัชชาติเดินทางมาเจออาจารย์วิษณุเนี่ย ประโยคแรกที่เนติบริกรอย่างอาจารย์วิษณุทักทายก็คืออะไรรู้ไหมครับ ร้องทักบอกว่าผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกมา ผู้อ่อนแอที่สุดในโลกจะไปแล้ว ประโยคนี้แหละครับทำเอาผู้ว่ากทมเขินเลยนะครับแล้วก็บอกว่าโอ้โหอาจารย์วิษณุสุขภาพแข็งแรงจะตายไป หลังจากพ่อเมืองกรุงอวยสุขภาพถึงคิวอาจารย์วิษณุอวยบ้างแล้วเนี่ยนะครับก็มีการเอ่ยปากชมเสื้อผ้าไหมสีกลีบบัวของผู้ว่ากทมนะครับ อาจารย์วิษณุเนี่ยบอกว่าใส่เสื้อสวยนะเนี่ย แต่ผู้ว่า สายอารมณ์ดีไหวพริบดีรีบ หยอกท่านรองนายกกลับไปเหมือนกันนะครับบอกว่า ขอบคุณครับแต่ก่อนไม่สวยแล้วครับ ก็ทำเอาวงสนทนานี่หัวเราะกันร่าเลยนะครับก่อนที่อาจารย์วิษณุจะชี้แจงว่าเป็นเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเห็นใส่แต่เสื้อยืด พูดถึงเรื่องของสีเสื้อผู้ว่ากทมพูดกันไปพูดกันมายังไม่ทันจบดีเลยครับ นักข่าวเนี่ยจำได้ ว่าวันนี้วันลอยกระทงเนี่ยบิ๊กตู่ก็สวมเสื้อสีเดียวกันไม่ใช่เหรอกับผู้ว่ากทมเนี่ย ก็เลยได้ทีแซวประเด็นนี้ไป พอชัชชาติได้ยินถึงกับร้องเลยนะครับบอกว่าจริงเหรอครับ ก่อนที่จะมีการอธิบายความเพิ่มเติมครับบอกว่าใส่สีนี้ทุกงานแล้วครับล่าสุดนี้ก็ไปทอดกฐินที่อุบลราชธานีก็ใส่เหมือนกันก็เพราะว่ามีอยู่ตัวเดียว <laughs> ถ้างั้นเนี่ยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับ ในเมื่อใส่เสื้อสีเดียวกับนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยเวลาเดินในทำเนียบรัฐบาลนี่เดินดีๆกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมีคนทักว่าเป็นนายกรัฐมนตรีเข้าให้นะครับ